สบายดีทุกคน มื้อนี้ช่องนับหนึ่งพาลุยเนาะสิพามากิน ผัดผักเนาะ ผัดผักบงลาลานี่แหละ <laughs> ใส่เกลือแป้งนัวน้ำตาลน้ำมัน ซอสหอย บ่ได้ใส่มงใส่หมูอหย่างทั้งนั้นเนาะ เบื่อแล้วเนาะหมูเนาะเบื่อมันแพง แล้วสิกินบ่ อ่ะ กิน <laughs> เฮ็ดเองเนาะมื้อนี้ แม่ลงวัดแม่บ่เฮ็ดกินให้กินเฮ็ดเอง เผ็ดเผ็ด มัก ของมัก ผัดผักบง น้ำขึ้น ผักบงลอยน้ำเนาะ กินไหมนะ อะไรบ่วงบ่ บ่ เอาบ่วง มันเผ็ด ให้ละให้ หลานน้อยเนาะ <laughs> มามามา แม่เอาลูกท่าเนาะ คือแก่ ตอนซ่อมคือว่าความมาอ่อนเนาะ ຊິມາເລົ່າເລື່ອງມື້ນີ້ ເລົ່າเรื่องตอนลูกติดเต้าเนาะ ติดจุกเนาะ ติดจุก จุกนม จุกนมอันผงทำอิฐหั้นนะ ตอนผ่าใหม่ๆ แล้วน้ำนมยังบ่มาเนาะ อยู่แต่โฮงหมอ บ่ได้กินน้ำฮงน้ำฮ้อนหยัง นมยังบ่มา ละกินนมผงก่อนนะทุกคน กินนมผงประมาณ 3-4 มื้อเนาะ ค่อยมาหัดกินเต้า มันบ่ยอมเด้ มันนมยังบ่มาเนาะ มาดำน้อยผัด มาดำน้อยผัดอัน มันบ่ทันใจมันเนาะ มันเคยกินหลายนะ บังคับเอาเข้าเต้าเนาะ บีบหัว บีบเต้านม บีบหัวใส่ มันก็ลังไห้ บ่เอาอย่างนั้นนะ ไห้ลัง บางทีก็เอาหัวนม จุกนมนั่นนะมาใส่ ใส่อันนี้แล้วก็เอามาเข้าเต้า อ๋อ ทรมานกว่าลูกที่ได้กินเต้านมแม่นะ ลูกปฏิเสธเต้านมแม่เนาะ อกหักนะ เป็นความที่หมอเพิ่นว่า ไห้น้ำตาไหล ลูกบ่กินเต้า แต่บ่ยอมแพ้เนาะ กินน้ำอุ่นไปเรื่อยๆ กินแล้วก็บังคับ บังคับ บังคับ บังคับให้กินนะ จน 18 มื้อ ออกจากโรงหมอ เพิ่นจั่งเริ่มดูดเต้าแม่ ทั้งกลางวันและกลางคืนเนาะ กลางเว็นและกลางคืนเนาะ อีเรากินแต่กลางเว็น กลางคืนมันสิไห้หั้นนะ ไห้แล้วแบบ ผู้ใหญ่ว่าย้านผีหยังได้ยินเสียงเนาะ ไห้ ไห้ลังดังนะ ไห้ดัง พอเพิ่นดูดเป็นเนาะ ดูดเต้าแม่ ค่อยมากินกลางคืนแบบนะ หัวนมแม่เนาะ หัวนมแม่เป็นหัวนมปากปีกนะทุกคน ข้างนึงข้างนึงหัวนม เหมือนปากปีก พอดูดสบายเนาะ แสดงซักยาเนาะ เข็มฉีดยาปาดหัวออกนะ แล้วก็ได้ดูดหัวนมออกให้มันมีหัวจะค่อยให้ลูกดูด เจ็บอดทนเนาะ ให้ลูกกินนมแม่ ย่างกับงบแบตเงินบ่มีหั้นนะ ถ้าซื้อนมผงก็ยังบ่มีเงินซื้อนะ ก็เลยว่าพยายามให้มันดูดนมแม่ให้ได้ ในกระบวนลดละความพยายามเนาะ ในสุดเพิ่นก็ติดเต้าจนได้ ดีใจเนาะ อยากจะดูดน้ำนมจากแม่ หนึ่งประหยัด สองภูมิต้านทานสิดีกว่านมผง หมอเพิ่นว่านะ ซื้อจากแพมเพิร์ส เวลาเพิ่นเป็นก็เป็นอยู่ไข้ แต่ว่าเซาไวนะ
เวลาก็กินลงเป็นลงลายเถอะ แล้วที่เขาบอกพอใจตีมือดึงมือออก โอ้ย ดึงกับตัวแล้ว
ก็หลานน้อยเนาะ
เฮ็ดจ้ะ ใช่จ้ะ
ใช่ ละลายเลยนะ
มันบ่ได้ใส่หมูใส่หมาจ้ะ เป็นธรรมชาติ
บ่ เอาหมักแบบนี้ มาเด้อ วันนี้นะ มาเด้อ มากินผัดผักบง มาเด้อ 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 วันนี้
น่ากินจ้ะ
บางทีเพิ่นเป็นไข้กันเนาะ มันกินยายากอะ แม่กินเนาะ ไปตอนยังน้อยๆ เนาะ ให้แม่กินยาทำดงน้ำนมอะนะ ยาดีมันดีไข้อะ ตอนผ่าใหม่ๆ เนาะ เฮ็ดหยังบ่ได้นะ คนเฮ็ดหยังก็เครื่องเนาะ ตึง ให้คนเคยเฮ็ดหยังด้วยตัวเองเนาะ จะมายึดติดแบบเฮ็ดหยังบ่ได้นะ ให้ นี่ก็ใช้ผัวมาทานใจนะ น้อยน้อยใจ อยากกินบ่ อยากบ่ เผ็ดลงแซงเผ็ดหลาย จุ่มเผ็ดหลายก่อน อะไรนะ กินบ่ มันบ่กิน เมื่อคืนเนาะปกติไปการ ยาดูไข่เลยหยุดก่อน ว่าจะไปการป่า ตอนถือพาต้องง่ายง่าย คนกินตามใจปากเด้อยากยังกินอยากยังกินเนาะ ง่ายแต่ลุกออกบ่ได้เด้ป่ะนะ แล้วพวกของมันแนะนำเนาะ แม่ที่ถือพานะ ของหวานของมันพวกแบบทอดกล้วยทอดมัน แนะนำให้แบบ ลีกเนี่ยนะลีกเนาะกินเพราะว่ายากนะยากนะ นี่กินทุกวัน ซื้อมา4-5 พันกินเนาะ กินบริหลายเลยกินมื้อละเปลี่ยน แล้วพาเราซื้อแบบวัน หัวปันลานเป็นพ่อแม่กิน เหลือมื้อ10,000ทั้งที่ว่า บ่ให้อาบน้ำค่ำเนาะ บ่ให้อาบน้ำค่ำ แบบถือพาหันนะ ลูกสิใหญ่หันนะเพิ่นว่าอ่ะกินละกินกิน ลูกสิใหญ่สิออกยากเพิ่นว่า เพิ่นว่าได้คลำหันนะ ว่าได้คลำแต่ยกเว้นกินของมันค่ะ ของมันของหวานนะ แล้วเกิดขึ้นคำง่ายคืออาเนาะ ลูกอา อาแท้ๆนี่แหละ มันอยากกินลงกองนำเนาะ ยังไหมล่ะ ป้าหันกันถ้าทื่อเล็กต้องทื่อกันยังใครเนาะ ตอนตือผ้าให้ว่า บอกกับผัว อยากใช้เงินฟุ่มเฟือยเนาะ ย้านว่าลูกหาออกบ่ได้ใช้ผ้านะว่านี่นะ ก็เว้าเล่นๆไปหั่นแหละก็บ่คิดว่าจะได้ผ้าอีดีเนาะได้ใจตั้งใจที่ทำนี้นะอยากได้ธรรมศาสตร์นะ แต่ ลูกง่ายออกบ่ได้ก็ได้ผ้าเนาะ ตะกี้เนาะ ถ้าเป็นอะไรก็คงตายเนาะออกมาได้ มันมีบอลผ้านะ แล้วข้าวพ่อข้าวแม่นะแต่เพิ่นก็คลำเนาะคลำทางดีๆจ้ะ คลำเคร่งครัด เพิ่นก็บ่ได้กินของหวานของข้าวของหวานของมันเนาะ แต่กี้เขาก็บ่มีพวกข้าวต้มขนมทอดแบบนี้เนาะ แล้วข้าว40-50 ปีที่แล้วเนาะ30-40 ปีที่ ผ่านมานะ คงแบบบ่ทันได้มีเจริญปานนี้เนาะอีหยังของอยู่ของกินก็ยังมีมาหลายปานนี้นะ อายุ2 ปีปลาย หลานน้อย ก็จะกินผัดผักมันเผ็ด หันหน้าเนอะ คือมุกน้อยเนี่ย เช็ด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 มาเช็ดมุก แพงหลาน เอาแต่ยังน้อยๆ อุ้มเอาดุเนาะแพง ตอนนั้นว่าไม่รู้ฮะ เที่ยวเช้าเที่ยวเย็นใครเนี่ยแต่เฮือนไกลเนาะจะไปเอาหลาน มาหอมหอม แล้วหอมอีก หอมจน เขารำคาญหมดละ ปลาจ้ะ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม แซ่บป่ะ กินเบิดบ่เนาะ ถ้าบ่เผ็ด เบิดนั่นน่ะ แซ่บ เยี่ยม พ่อแม่กินมาแล้วเนาะ เขาเจ้ากินลาบกุ้ง ลูกอายแล้วบ่กิน กินผักเอา หัวก็มากนะ มาแบบผัดบ่ใส่หมูใส่หยังนะ ลูกอายเนาะ มันสองคน เพิ่นว่าสิเอาอีก แต่ความตั้งใจของข้อยละเอาสองคน ป้าเพิ่นว่าให้ได้แต่สองคนเนาะ ป้า เต็มมือกิน ไม่ต้องล้าง เผ็ดนะทุกคน ใส่พริกอะไรครับ เผ็ดเก่งเนาะ เผ็ดคือกินเผ็ดได้หลายเนาะ ยำยำ เบิดเนาะ นึกว่าสิบ่เบิดเผ็ด
เอาตักเต้าแล้วเมื่อยกินบ่แล้วเทื่อเป็นชั่วโมงไปแล้ว โอ้หาเป็นเอาเป็นเอาเมื่อยมาได้กินเลย หลายก็ได้นะ
ลูกมาแล้ว แม่ว่าลงคลิปน้ำเฮา มันบ่อายเลย อันน่าละอาย สภาพ <coughs> เลย เฮ็ดสุดยอดอยู่ เฮ็ดสุดยอดอยู่ นั่นไง สำหรับมื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนับหนึ่งพาลุยเด้อ ให้กำลังใจแม่ลูกอ่อนเด้อทุกคน สบายดีดู ทูจ้าดู สบายดี สบายดีดู สบายดี สบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบายดู บ๊ายบาย สบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย ว่าดู บ๊ายบาย มันหนักปาก คนมันอย่างเว้านะ มันทนพอใจที่จะเว้าอย่างเว้า